ตថ្មីបំផុត อัปเดตล่าสุดจากภูมะเขือ ภูมะเขือก็คือยังไม่แตก ยังไม่เคยแตก อยู่ภายใต้การดูแลของกัมพูชาอยู่ตลอด ณ เวลานี้ วันที่
ជំរាបសួរបងប្អូនអើយ ตอนนี้ฉันอยู่ภูมะเขือนะ เห็นไหม ลูกมะเขือไหม เต็มต้นเลย มีทั้งลูก
ไอ้หนู กระเช้าใครเก็บด้วยนะลูกเอ้ย เนี่ย ไอ้หนู ฝากมาเก็บด้วยนะลูก
หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง
ตื่นได้แล้วบอย บอย ตื่นได้แล้ว เลิกฝันกลางวันได้แล้วบอย นะ อยู่กับความเป็นจริงได้แล้วบอย นะครับ ต้องดูด้วย เห็นไหมพี่คนไทยเนี่ย เขาเรียกบอยอะไปเก็บเศษเหล็กกระเซ้าอะนะ ที่เขมรช่างไว้อะบอย นะ ภูมะเขือน่ะ เป็นไง นะ เห็นไหมอะ เขาเรียกไปเก็บเศษเหล็กนะ เอาไปขายน่าจะได้อยู่ 4-5 เรียวนะบอย โอ้โห เป็นไงละบอย เลิกฝันลมๆแล้งๆได้แล้ว เลิกฝันเฟื่อได้แล้วบอย ตื่นได้แล้ว อย่าหลอกคนเขมรกันเองเลย สงสารคนเขมรนะ บางคนที่เขาดูสื่อนอกเขาก็รู้แล้วว่า ร้องห่มร้องไห้นะบอย บอยยังจะมามโนมาบอกคนอื่นว่า โอ้ ภูมะเขือนี่เขมรยึดไว้แล้ว ถ้าอยู่ในการควบคุมของเขมรนะ ไม่ว่าจะเป็นตาโต๊ดตาเหมือนทมนะ เขมรยึดไว้แล้วตาควาย โอ้โห ไอ้บอย มึงนี่ชอบหลอกคนในประเทศเดียวกันจริงๆนะบอยนะ นะครับ รู้ทั้งรู้ว่าประเทศไทย คนไทยทหารไทยนี่ยึดได้แล้ว ยึดไว้แล้ว แต่ไอ้บอยมันยังมามโนนะท่านผู้ชม <laughs> โอ้ ไอ้บอยไม่ยอมรับความจริงครับท่านผู้ชมนะ ไอ้นี่มันชอบแบบว่าโกหกคนในประเทศมันจริงๆนะครับนะ มารับชมคลิปของหนุ่มเขมรนะครับนะ ตอกหน้าไอ้หนุ่มบอยนะครับ คนในประเทศเดียวกันเขายังรู้เลยนะครับนะ มารับชมคลิปเต็มหนุ่มเขมรครับ
กูเชื่อมาโดยตลอด อันไหนเรื่องจริงแม่งรับไม่ค่อยได้ ตอนนี้กูรู้แล้วว่า ภูมะเขือ กับปราสาทตามอนธม เป็นของไทยไปแล้ว เนี่ย อันนี้กูเชื่อ เพราะว่ากูเห็นทั้งสองฝั่ง แต่ตอนเนี้ย คือกูเชื่อ 100% ภูมะเขือ มีธงชาติไทย ปักอยู่ตรงนั้นอ่ะ และปราสาท ตะมอนทมก็เป็นของไทยเนี่ย ไหนไปบอกประชาชนว่าแรกๆกูเห็นบอกประชาชนตัวเองว่า ภูมะเขือยึดได้แล้ว ปราสาทตะมอนทมตอนเนี้ยเป็นของเรา เชื่อแม่ง กูแน่ก็หลงเชื่อไปเหมือนกันแต่กูไม่เคยพูด เป็นคนกูเป็นคนเขมรนะแต่ว่า อันไหนที่ความจริงอ่ะ กูรอดูก่อนว่ามันเป็นความจริงหรือไม่มันเป็นความจริงเปล่าอันไหนไม่จริง แหมกูดูอันนี้ดูอันนี้ดูอันนี้ไปมาแม่งไม่ใช่เรื่องจริง ตอนเนี้ยเป็นของไทยหมดแล้ว อันไหนที่เรื่องจริงอ่ะเปิดเผยให้ประชาชนรู้บ้าง ยอมรับซะบ้าง เรายอมรับซะบ้างอันไหนจริงบอกว่าจริงอันไหนไม่จริงบอกว่าไม่จริงอย่าหลอกลวงประชาชนตัวเองเชื่อผม นะ ฮุนเซนอันนี้ผมบอกถึงนะ อันไหน คือ อันไหนที่เป็นของจริงอะ ประกาศให้คนเขมรรู้เลยจะได้ไม่ต้องแบบ มา ไอคนที่เขาเล่นโซเชียลเขารู้นะแต่คนที่ไม่ได้เล่นโซเชียลเขาไม่รู้หรอกเขาเชื่อ เฮ้ย
ครับอยู่ภูมะเขือครับ อาจารย์ขึ้นมา ก็แพงครับผม โอ้ยเมืองเขมรนี่คือมืดตึบแท้ นะครับมีแต่หมอกแนมไม่เห็นเลย
สั่งมือกล่องมาอย่างดีเลยเนี่ย
ครับโอ้ยงามหลาย มืดตึบเลยครับคุณ โอ้ครูบาอาจารย์เพิ่งกับมาซอยนะครับ เอาลุยๆครับอาจารย์ สู่มอมสู่ ที่นี่ประเทศไทยครับผมภูมะเขือครับ
กำแพงพระสร้าง
พระอาจารย์เนี่ยมาซอยนะครับหลายวัดหลายหมู่บ้านเนาะครับมาซอยกันนะครับ
ใช้ได้สวยสวย แน่นอนเลย
หลายหมู่บ้านครับ ซอยกันเนาะ นะครับ
เป็นไงล่ะบอยเนี่ยบอยดูไว้คนในประเทศตัวเองยังรู้เลยว่าภูมะเขือในไทยยึดได้เบ็ดเสร็จแล้วนะตอนนี้ไทยก็สร้างถนนคอนกรีตอย่างดีตอนนี้ก็สร้างกำแพงกั้นภูมะเขือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อกันหมาที่เขมรไม่ให้เขมรเนี่ยมันลักลอบเข้ามาในภูมะเขือนะ กระเซ้าที่คนไทยเขาถีบลงไปในภูเขานะ เขมรนะ ไอ้บอย มึงต้องไปเก็บเศษเหล็กแล้วก็ไปขายด้วยนะ เอาไปแบ่งให้ทหารด้วยนะ ไอ้สี่ห้าเลี้ยวเขาก็ดีใจแล้วนะ ค่ากาฟงกาแฟนะบอย เสียดายเศษเหล็กนะ บอยต้องเข้าใจนะ รัฐบาลบอยสร้างขึ้นมานั่นน่ะนะ กระเช้าน่ะ ภูมะเขือน่ะนะ สลงสลิงอะไรก็เก็บไปขายด้วย เศษเหล็กของเก่าค่ะนะบอย เผื่อจะได้ตาสว่างนะ ต้องไปดูนะ ข้างล่างอาจจะมีสมบัติก็ได้นะบอย เป็นไงเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ทางขึ้นภูมะเขือนี่บอยนะ เขาทำคอนกรีต ถนนคอนกรีตอย่างดีนะ ดูสินะ โอ้โห ฝีมือคนไทยนะบอยนะ ตอนอยู่กับเขมรเนี่ยนะ ตอนที่เขมรยึดได้เนี่ย ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยท่านผู้ชมนะ เพราะว่าไม่มีเงินไม่มีงบนะครับนะ ได้แค่ทำแค่กระเช้าขึ้นมาภูมะเขือนะครับ ไม่มีปัญญาที่จะไปบูรณะนะ ไม่มีปัญญาที่จะไปสร้างนะครับ ของหรูๆแพงๆให้นักท่องเที่ยวมาชมได้นะท่านผู้ชม เนี่ยมันเป็นของไทยนะ ไอ้ภูมะเขือเนี่ยนะ ในอดีตก็เป็นของไทยมาตลอดนะ แล้วไอ้เขมรเนี่ยมันก็อยากได้นะ มันก็ทำกระเช้าขึ้นมา เป็นไงทีนี้นะครับ หน้าหงอยเลย ไอ้บอยหน้าหงอยเลยท่านผู้ชมนะ ไอ้บอยมันชอบไปมโน มันชอบโกหกคน ไอ้รู้ทั้งรู้เนาะ เขมรนะ มันไม่ได้หนังสือเนาะ ถ้าว่าเราโกหกมันเนี่ย มันก็จะเชื่อในสิ่งที่เราพูด เชื่อในสิ่งที่เราบอกมันว่า เนี่ย ภูมะเขือยังทหารเขมรยังยึดได้นะท่านผู้ชม ยังอยู่ในความควบคุมของเขมร บางคนถึงขั้นรู้ว่าภูมะเขือนี่ไทยยึดได้เบ็ดเสร็จแล้วนะ บางคนถึงขั้นร้องห่มร้องไห้นะท่านผู้ชม ไม่รู้มันจะร้องทำไม ทั้งที่จริงแล้วในอดีตหรือว่าปัจจุบันมันก็เป็นของไทยอยู่แล้วนะครับ ภูมะเขือเนี่ยนะ แต่ก็ร้องห่มร้องไห้คิดว่าเหมือนตัวเองว่าเสียดินแดนไปนะครับนะ อันนี้เลิกฝันลมๆแล้งๆได้แล้วนะ คนเขมร ฝากบอกไอ้บอยด้วยนะ โอ้โห ตาสว่างได้แล้วบอย มึงต้องไปเก็บเศษเหล็กไปขายนะไอ้บอยนะครับนะ มึงดูเนี่ย ประเทศไทยเขาทำถึงเนี่ย สร้างกำแพงเลยนะ เขาก็สร้างทางถนนคอนกรีตอย่างดีให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปชม เขาก็จะมีรายลงรายได้ โอ้ นะ ปักธงชาติ สัญลักษณ์แห่งความเป็นไทยนะไอ้บอย <laughs> เป็นไงละมึงทีนี้นะ เป็นไงหน้าหงอยเลยล่ะไอ้บอย เป็นไง อย่าหลอกคนในประเทศเดียวกันเถอะไอ้บอย บอกความจริงเขานะ เพื่อเขาจะได้ตาสว่าง ไอ้นี่